ประสบกัลยา นายปูขันสามารถ มาแล้วบอกนายปู นางสุกัญญากัลยา นางวันเพ็ญกัลยา แม่คูณบุญเสริม พ่อพิสัยทองจันดา นายวรวุฒิวรสิงห์ นางนุชนภากัลยาและนาย สายันกัลยา เข้าไปกันที่ ใบปวนา ช่วยลูกไปปวนาเน็บไปเลย มาประจำที่เขาใช้ก็ได้13 คน ว่างน้ำกันก็ได้ได้มาแล้ว ไอ้อย่างกันว่างน้ำกันก็ได้
มา เฝ้าเด้อเดี๋ยวเด้อ ย้ายไปบ้างย่าง
นั่งลง
ว่างใส่ยกใส่ได้ว่างใส่ได้ นั่นแหละจังนั้น นั่นแหละ อยู่ใส่
นั่นละครับไป
เอาว่างเต็มที่แล้วก็กันออกมานั่งที่เดิม
ไป
ออกมาที่เดิมเด้อ ว่างเลยออกมาที่เดิม
เอา บังสกุลเด้อ บ่มีไปร่องตัว คือสิบ่มี เอา อนิจจาวตสังขารา อุปาดาวายธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโค สัพเพสตตามรันติจา มาริงสุจามาริสเร ตาเทวาหังมาริสามิ นาทิเม ทาสังสโย
500ได้บ่ในนั่งในนี่นั่งบ่ ฮอด500บ่เนี่ย บ่ฮอด
อาเยี่ยมมาก
มาอย่างนี้กันระยะ
<coughs> ชีวิตคนเฮา จอยแล้วคำแล้ว คำจอยคำแท่นภูเข้าแล้ว มีหยังก็สอดตาสอดจ้องเบิ่งละ
เค้นจานจ้อยเพิ่นก็ได้เพิ่น ผู้เพิ่นนั่นเค้นจานจ้อยก็ได้ ตั้งใจรับพรเด้อบัดนี้เด้อ ตั้งใจรับพร ตามประเพณี ตามประเพณีพี่น้องมาร่วมกันส่งสการเพิ่นว่าสการ เป็นคำได้สองคำ กาละแปลว่าเวลาเวลาของแต่ละคนบ่คือกันผู้ใดก็ บางคนก็มีเวลาสั้นบางคนก็มีเวลายาวกาละทำกาละว่าซั่นมีเวลาส่ำนั้น เฮาก็เลยมาส่งกัน มาส่งฮอดหม่อง หม่องนี่ผู้ใดก็ฮู้เห็นมาแต่น้อยๆพุ่น บางคนฟังพระสวด กุศลธรรมมานี่ บ่พอ 3,000 เทื่อเด้บ่ค่อยไปร่วมบ่ค่อยไปเห็น เพิ่นว่าอันนี้คือความเป็นจริงของชีวิตมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย ได้ยินได้ฟังเบิดครูบาอาจารย์สอนว่าซั่นก็คนธรรมดาสอนกันเขาเจ้าเว้าเสมอเสมอแต่ว่าท่านได้ฮอดเจ้าของก็บ่ทันตกใจเด้ ฮอดเจ้าของฮอดญาติพี่น้องเจ้าของใกล้มาใกล้มา มันก็เตือนมาแต่โดนนั่นล่ะเพิ่นว่าเตือนมาแต่พุ่นล่ะแต่แขวร่อนพุ่นล่ะ แขวก็ร่อนมันบ่มีแนวมั่นคงจักอย่างตามธรรมะพุทธเจ้าเพิ่นว่าไว้ เป็นอนิจจังอนิจจาวัฏสังขาราแนวใดที่เป็นสังขารความปรุงแต่งบ่มีแนวอนิจบ่มีแนวมั่นคงจักอย่าง อย่างเฮาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเนี่ยผู้ลางคนซั่วสิตายเฮ็ดเฮือน3เทื่อพุ่นเด้ สังเกตเบิ่งเป็นหยัง มีเฮือนสูงเฮือนต่ำเฮือนน้อยว่าป้าว่า เอาไปเอามาได้มากินของน้ำหมาคือจังคู่มื้อนี่เขาเจ้าว่า เฮ็ดลงมาลงมาน้อยลงน้อยลงย่างขึ้นบ่ได้ว่าซั่นไปความหมายของเพิ่นย่างขึ้นบ่ได้กุฏิครูบาคือกันศาลาคือกันไปสังเกตเบิ่งหลายหม่องแล้ว ความเปลี่ยนแปลงมื้อนี้ล่ะเรียกว่าอันนี้ อนิจจังคือมันบ่เที่ยง มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ต้นไม้แต่ก่อนก็เขียวๆอยู่น้อยๆน้อยๆขึ้นมาก็เทิงเหลี่ยมเทิงนั่นคือคนนี่ล่ะ มาท่ามกลางก็เขียวดีงามแข็งแรงมั่นคงลมพัดมาก็ บ่หล่นเด้ ต้นไม้ใบไม้เขียวๆ กลางมาแน่ก็อยากเหลืองมาแน่ล่ะบัดนี้เหลืองมาเหลืองมาก็ ถือพายุแน่บ่ทันได้พอสิโลนก็โลนน่ะก็ยังพวกเกิดเป็นอุปเฉทกรรมคือกรรมตัดรอนก็ยังเด็ก เด็กน้อยบ่ทันได้ฮอดอายุไขเขาไปเฮ็ด ชีวิตเขาเองนะ คือจั่งเฮาไปเห็นนั่นล่ะ คือจั่งเฮาได้เห็นได้ยินได้ฟังน่ะ นั่นล่ะ ซุมอุปัชเฉทกรรม กรรมตัดรอนบ่ฮอดอายุขัยก็ไปว่าซั่นไป เฮาก็ได้มาส่งสการ ต้องมาส่งกันว่าซั่นไป เอาเฮ็ดแนวอื่นบ่ได้เด้ บ่มีเขา บ่มีหนังไปค้าไปขายคือจั่งงัวจั่งควายเขาเจ้า บ่มีงาไปขายคือช้างเด้ คนนี่ต้องมาเผา แล้วเก็บกระดูกกัน ระลึกถึงกัน รำลึกถึงกันตามประเพณี ตามศรัทธา ตามความเชื่อ ความเชื่อบางศาสนาเขาเจ้าก็บ่ให้เกิน 24 ชั่วโมงเด้ เอาไปฝังไว้กับพุ้นละ ย้อนฮอดยามพระเจ้าเขาเจ้าอันนั้นขึ้นมาพุ้นละ จั่งสิขึ้นมาใหม่ ว่าซั่น เขาเจ้าว่ามีความเชื่อแนวนั้น ของเฮาเพิ่นมีการฌาปนกิจคือการเผา เผาแล้วเหลือแต่กระดูก แนวมันแข็งแรง แข็งแกร่งที่สุดคือกระดูกนี่ล่ะ แนวเปราะที่สุดก็คือกระดูกนี่ล่ะ ล้มปั๊บลงก็หักโลด คันผู้เฒ่ามันเปราะเด้ แต่ว่าเผาไฟนี่บ่หักง่าย บ่แตกง่าย มันยังเหลือแต่กระดูกนั่นล่ะเพิ่นว่า ก็เลยได้เอามาทำตามประเพณีเพื่อระลึกถึงกัน เพราะว่าคนมีปัญญาเด้ มีปัญญา มีญาติพี่น้อง มีคุณูปการต่อกันเบิด ก็เลยได้เก็บไว้ อย่างครูบาอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดเจดีย์ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ ไว้ให้ลูกให้หลาน ซุมอันนั้นระลึกถึง ได้กราบไหว้บูชาระลึกถึงคุณ ระลึกถึงคุณ บ่แม่นนั่นเด้ ประเพณีหมู่นี้ วัฒนธรรมหมู่นี้ มันสืบกันมาแต่ใดแต่ไรมา ของเฮาบ่คือของเขาเจ้า ถ้าของเขาเจ้ามันก็หายไป หายไป แต่ว่ายังกระดูกอยู่ในดินในหยังพุ้นละ คู่มื้อก็บ่มีหม่องมีที่แล้ว เขาเจ้าก็เผาเบิดละ ประเทศอื่นก็ได้ หม่องอื่นซาไปเห็นมาก็ได้ มันเป็นจั่งซั้น คนมันหลายขึ้นเด้ คนมันหลายขึ้น แต่ก่อนก็คนน้อยๆ เนี่ย ประเพณีก็ยังแข็งแรงอยู่ คนสอนกันก็บ่ได้เด้ เพราะคนบ่มีความรู้ บ่มีความรู้ บ่มีความเปรียบเทียบว่าซั่นเถาะ ถ้าเปรียบเทียบได้ คือจั่งคู่มื้อนี้มีความรู้ มีการสื่อสาร การเรียนรู้ การหยังนี่ก็ไปเห็นที่ เห็นหลายหม่องหลายที่ก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจนเท่าคู่มื้อนี่แหละ แต่ก่อนก็บ่มี สวดพระอภิธรรมก็บ่มี หลังๆ มามีโทรทัศน์ มีหยังเห็นเขาเจ้าสวดอภิธรรมก็จั่งมาเฮ็ด เฮ็ดก็บ่ยากนะ คันพระสวดได้ พระสวดบ่ได้ก็อยากแอนตี้จักหน่อยล่ะ คันพระสวดบ่ได้ อันนี้บ่ยากดอก อันนี้เฮ็ดนำได้เบิด พระเฮ็ดได้เบิด มันบ่เป็นนั่น มันบ่แม่นแนวอันสิถิ่มดอก บางทีคนไปได้ยินได้ฟังสัทธรรมปฏิรูปอย่างคู่มื้อนี้แฮงหลาย บ่ให้กราบไหว้พระพุทธรูป บ่ให้อันนั้นพ่อแม่ บ่ มันหลายแนวเด้ ต้องเลือกดีๆ เด้ มันเข้ามา คือน้ำแก่งน้ำท่วมมาล่ะ มันจั่งใดก็เอามากินบ่ได้ น้ำแก่งน้ำท่วมก็เลี้ยงปลา คือจั่ง นายกคนลางคนเว้าก็บ่ได้ เพราะว่าน้ำมันบ่แม่นน้ำที่เสียมาใส่แบบนั้นน้ำเลี้ยงปลาก็ต่างหากน้ำกินก็ต่างหากน้ำบริโภคอุปโภคมันสิต่างกันเนาะแต่ว่าน้ำคือกันยามมันแกงมานี่คือกันข้อมูลข่าวสารมาคู่มือให้ระมัดระวังไว้ ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดพา ทำพานั่นเพิ่นสอนอยู่ตลอดดอกแต่ละวัดแต่ละบ้านแต่ละวัดแต่ละบ้านมีตื่นเช้าขึ้นมาก็ใส่บาตรใส่หก ไปรับพรซ้ำนี่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเฮาบ่แห้งแล้วล่ะ เพื่อได้อยากได้หลายก็หันกับเขามามีหนทางอยู่หนทางตรงเป๊ะก็มีอุปชาวัดดงมวยก็มีอุปชาวัดคำเจริญก็มี บ่อึด ผู้สิพานำอยากเฮ็ดอยากนั่นก็เอามันสุดอีหลีก็สิส่งไป ภาวนานำครูบาอาจารย์ทั้งผู้ทั้งเขาเพิ่นก็มี เอาสุดๆได้ก็ได้เวสั่นก็ต้องพิจารณาหลายๆอย่างหลายแนวคู่มือนี่ยิ่ง มันหลายเด้หลายหลายหลายคนสอนหลายคนแนะนำ ถ้าหลายคนสอนหลายคนแนะนำเขาบ่มีความมั่นคงบ่มีศรัทธาอันฝังแน่นแล้วเนี่ยยากยากขึ้นแล้วไปน้ำเขาออดดอดเลยล่ะมันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้นมื้อนี้พี่น้องเขามาแต่หลายบ้านหลายเมือง มาแต่น้ำสมก็มีประตู เป็นจังซั่นพี่น้องได้ยินข่าวก็มาส่งสการกันเพื่อครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายของชีวิตเด้ สิ้นสุดเท่านั้นบ่ได้เฮ็ด ความดีบ่ได้เฮ็ดความชั่วหยังไปอีกละเพิ่นว่าสิ้นสุดแค่นี้ก็คือการเสียชีวิตการสิ้นชีวิต เป็นงานที่บ่ได้เตรียมตัวเป็นงานที่บ่ได้อันนั้นเป็นงานที่ซอยกันบ่คืองานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่เด้ บ่คืองานแนวอื่นงานอันนี้ งานนี้เพิ่นว่าเป็นงานซอยกันเป็นจับนั่นจับนี่ซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เบิ่งพี่น้องเลี้ยงกันตามประเพณีไปไปเพิ่นว่างานซอยกันมีหยังก็มาซอยกันเพิ่นว่า มันเป็นงานที่ งานเป็นงานครั้งสุดท้ายบ่แม่นงานหลายเทื่อ เป็นงานครั้งสุดท้ายงานส่งสการยากปานใดก็ต้องมานี่คือประเพณี ที่เพิ่นพาเฮ็ดมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็พาเฮ็ดมาวัฒนธรรมใน แขวงในลุ่มอินโดจีนนี่พากันเฮ็ดจังซี่มาเบิดนะ มันเป็นจังซั่นการส่งสการกันเป็นงานที่สำคัญคนสิผิดสิเถียงกันหยังก็อย่าเพิ่นว่าคนสิบ่ถือกันก็ตามต้องมาส่งสการ เมื่อมาส่งแล้วเฮาก็น้อมจิตน้อมใจบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดนั่นล่ะเฮายังมีกำลังอยู่เฮ็ดอีกต่อไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้คือ อันนั้นก่อนสิมีพิธีเฮาก็มีศีลแล้วศีลเกิดด้วยการสมาทานก็สมาทานไปแล้วมีประจำใจทุกคนทุกคน การทำกายกับวาจาให้เป็นปกติอันนั้นไปบ่ให้เบียดเบียนตนเองบ่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นล่ะคือความหมายของศีล บ่ว่างานนั้นก็ต้องรับศีลแล้วก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามจึงจะได้ผล ถ้าบ่ซั่นก็บ่ได้ผลน่ะรับไปนำพระแล้วก็บ่ ไปนั่นกับบ่อยากเข้าท่าปานใดแนวนั้นก็ได้เพิ่นว่าอันนี้คือการเป็นประเพณีหลังจากหันไปเขามีบุญมีกุศลที่เกิดขึ้นในใจแล้วก็ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นไปถึงบัดนี้พระสงฆ์จะได้อนุโมทนา เลยถึงซื่อถึงนาถึงคุณูปการที่มีต่อกัน กับแม่ตู้ ที่เพิ่นเสียไป จะเป็นญาติพี่น้องร่วมบ้านญาติพี่น้องร่วมนามสกุลนี้ยังก็ตาม มีคุณูปการต่อกันเบิดนั่นล่ะได้ทำคุณงามความดีได้ปั้นเขาซื้อมือให้ต้องเป็นลูกเป็นหลานก็ได้เฮามีนะก็เฮ็ด สุดๆเพื่อเพิ่นจ้ะ เฮาได้บุญได้กุศลแล้วก็แผ่ไปให้เด้อต่อไปพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาบัด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปันนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโยวิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที คายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏฐันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอาดาสิเมอากาสิเม ญาติมิตตาสขาจเม เปตานังดากินังดัชชาปุเปกตมนุสรัง นาหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเดวนา นาตังเปตานามัทธายาเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโคดากินาดินนา สังฆมมิสุปฏิทิตา ทีคารตังหิตายัสสะ ทานาโสอุปกปปติโส ยาติธัมโมจายังนิดัสสิโต เปตานะปูชาจักตาอุลารา บาลัญจะภิกขุนามานุปรินัง ตุมเมหิปุญญังมาสุตังนาปกันติ ภาวะตุสัพพมังกะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต
เอาก่อนสิได้ เคลื่อน ศพไปทาง เมรุนะครับทั้ง